งบน้อยๆอยากมีกระบะดีๆครับแคปเปิดได้ปีใหม่ไมล์น้อยหาให้จักขั้นในป๋ายะอ้าวจัดไปครับพี่น้อง เอฟ ซี จ๋าทักทายกันครับสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีเก๋งอับกระบะปีใหม่ไมล์น้อยนะครับงบผ่อนสบายกระเป๋านะครับเงินเดือนน้อยๆอยากได้รถกระบะฟรีดาวมาหาป๋ายะเดี๋ยวป๋ายะจัดให้ครับผมไม่สนแบรนด์ไม่สนยี่ห้อนะเอาคันนี้ไปนิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะครับผมนี่สวยงามสวยงามภายในเดิมโรงงานรถสวยบางเดิมนะครับผมกระบะแบรนด์รองอ้าวเอาอยู่พี่โอ้ยบ่ได้ขายรถโดนล่วงเลยบ่ถูกเลยนี่นี่นะครับผมหุ้มเบาะหนังหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับเม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงามเป็นแบรนด์ร่องกระซางนะครับไปฮอดจุดหมายคือกันนะครับขออย่างเดียวแค่ว่าเงินเดือนหน่อยๆซื้อได้ผ่อนสบายกระเป๋านะครับทำมาหากินได้แอร์เย็นเปิดแคปได้ผ่อนแบบสบายๆแบบนั้นข่อยก็โอเคแล้วป๋าเอ้ยนะครับกระบะได้หนึ่งงามๆเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปบรรทุกของไปแลนงานแลนอีหยังก็ว่ากันไปนะครับไปเหมาก่อสร้างไปขนผลหมากรากไม้พาผู้เฒ่าผู้แก่ไปหาหมอกหาหมอขนของเมื่อบ้านกรุงเทพกรุงไทยกลับบ้านอีสานบ้านเฮานะครับกลับบ้านเฮาทางเหนือทางใต้ไปได้หมดจุดหมายเดียวกันไปได้คือกันมีล้อคือกันแลนในซีล้อคือกันอาจสิบ่หรูคือเขานะครับแต่ว่าทำมาหากินได้นะครับผมผ่อนสบายกระเป๋า ห้าพัน บาทตลอดสัญญาพี่น้องจ๋าปี สองพันสิบแปด กระบะผ่อนถูกเงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็ซื้อได้นะครับท้ายเดิมดากเดิมนะครับผมรถรับประกันเลยไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำจ้ะนะครับผมไม่อยู่ สามหมื่น โลนึงคันนี้ไม่น้อยหน่อยนะครับไม่หน่อยแห้ง สามหมื่น โล นี่ไอตัวหุ้มแตกเด้อบ่แม่นเบาะแตกตัวหุ้มตัวหุ้มเบาะนะครับผมนี่ สามหมื่นหกพัน โลโอ้ยไม่หน่อยแห้งกุญแจรีโมทพี่น้องภายในสวยๆไม่แท้นะครับดูดิหลังคายังไม่ถอดไม่แกะเลยถุงหุ้มยังดีอยู่เลยเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากดูดิ สติกกงสติกเกอร์ถุงพลาสติกยังหุ้มตัวรถดีอยู่เลยนะครับผมเอาไปฟรีดาวผ่อนห้าพันส่งฟรีทั่วไทยเหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดจัดให้ตลอดบ่เคยขัดศรัทธาพี่น้อง เอฟ ซี ว่าแต่อยากได้รถมือสองสวยๆไปทำมาหากินครับหัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดอ่า สวยงาม สวยโพดสวยโพรถดีรถสวย ต้องรถป๋ายะบ้านท่าขวัญใจคนจนจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีรถดีไปทำมาหากิน ค่างวด ห้าพัน บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่น ซื้อได้ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ รับชมป๋าอยู่จากจังหวัดเอียงแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ป๋าบ่มีเอียงจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ